ธรรมชาติมอบให้นะคะเพื่อนๆ ความมั่งคั่งเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ ประเทศสวีเดน อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ ถามตัวเองว่าตัวเองมีความสุขหรือเปล่า ใช้ชีวิตให้มีความสุข อยู่กับการมีความสุขในสิ่งที่ทำ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ ดูแลรักษาเงินให้ดี ดูแลจิตใจให้ดี อย่าจ่ายเงินมากเกินนะคะ ถ้าเราไม่รักเงินเงินก็ไม่รักเรานะเพื่อนๆ คนที่มีความสุขจากโลกภายในเป็นคนที่มั่งคั่ง และที่สำคัญนะคะ บุคคลเหล่านั้นคือเขาไม่มุ่งเน้นนะคะ สิ่งรอบภายนอกรอบก็คือ เขาไม่ได้สนใจนะว่าข้างนอกนะจะมีเท่าไหร่เขาไม่สนใจแต่เขาสนใจว่าทำยังไงให้เขามีความสุข จะมีความสุขได้ยังไงคือต้องไม่เป็นหนี้ แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่จ่ายเงินเกินตัว ไม่ขาดสตินะคะ มีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงอุดมสมบูรณ์ นี่นะ โอ้โห มั่งคั่งมากเลย ใครที่อยากจะไลฟ์สดเก่งๆ มาดูคุณหนุ่ยนะคะ คุณไลฟ์บ่อยๆ คุณจะได้มุมกล้องนะ แสงต่างๆ คุณจะทำเป็นนะคะ การจัดแสงเพื่อนๆสำคัญมากเลย แต่ถ้าเราใช้แสงจากธรรมชาติเราไม่ต้องจัดอะไรเลยนะคะ แต่งตัวให้สวยแล้วออกมาไลฟ์สด เท่านั้นเองนะคะ ไลฟ์บ่อยๆค่ะเพื่อนๆ แล้วคุณหนุ่ยสอนอะไรทำไมจึงมีคนเข้ามาแชร์แปดเก้าร้อยแชร์ อันนี้เป็นเรื่องของคอนเทนต์นะ ใครที่อยากจะสอนแล้วได้ตาคนได้ใจคนแล้วค่อยขายของนะ ติดตามคุณหนุ่ยค่ะ แล้วก็เตรียมมาโคชชิ่งได้แล้วนะคะ มาเรียนได้แล้ว แล้วอย่าลืมฝึกทำด้วยนะ ลงมือทำด้วยนะ มีเป้าหมายแต่ไม่ลงมือทำเนี่ยก็ไม่สำเร็จนะคะเพื่อนๆ ลงมือทำด้วย ขอบคุณค่ะ นะ ฝึกค่ะ ฝึกบ่อยๆ แล้วคุณจะเก่งการออกกล้องนะคะ คอนเน็กกับคนได้ทั่วไทยทั่วโลก การอยู่หน้ากล้องจะพูดเก่ง ถ้าเราไม่ฝึกนะคะ ก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามนุษย์เปลี่ยนไปแล้ว ชอบซื้อสินค้าออนไลน์ ถ้าเราพูดไม่เก่งเราจะขายของไม่ได้นะ เราจะไม่ได้ใจคนนะคะ คนจะรักคนที่ออกมาสอนค่ะเพื่อนๆ และจะขายสินค้าง่าย ขอบคุณค่ะ ฝากแชร์ค่ะ